ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิญอลิสนะคะ ในวันนี้นะคะ เอิญก็จะไปย้อมผมที่ร้าน Princess Salon นะคะ ก็มาดูกันว่าสีผมของเอิญจะออกมาเป็นยังไงจะสวยจะปังหรือเปล่าแล้วทุกคนก็ คือพีคไปกว่านั้นก็คือแม่เอิญยังไม่รู้นะคะ ว่าเอิญจะไปย้อมผม คือถ้าเอิญกลับบ้านไปเอิญ จะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะตื่นเต้นมากทุกคนก็เดี๋ยวไปกันเลยนะคะทุกคนก็ กำลังไปนะทุกคนก็เดี๋ยวไปขึ้นแก๊ปกันนะคะ
ตอนนี้เอิญก็กำลังนั่งรถไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เอิญอยู่ที่หน้าร้าน Princess Salon นะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมกัดผมรอบแรกนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะทำผมทำเล็บนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ Princess Salon by คุณชินนะคะ ร้านอยู่ใกล้กับร้านผัดหมี่โคราชอินดี้สิทธิ์แม่แต๋วนะคะ ทุกคนก็ร้านอยู่ตรงหนองไผ่ล้อมนะคะ มาได้ใครอยู่โคราชนะคะ แวะมานะคะ ก่อนมาต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ทุกคน ก็เพจเดี๋ยวทิ้งไว้นะคะ นี่ไปติดตามกันได้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กัดผมใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปล้างหัวกันนะคะ ทุกคน แสบมาก คือบอกเลยว่าตอนนี้แสบหัวค่ะ ทุกคน แสบหัว หลังจากที่เป่าผมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สีผมก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนเหมือนฝรั่งปะเฮ้ย ได้อยู่นะ
อันนี้จะทำอะไรคะ
อันนี้จะลงสีแล้วค่ะ
ลงสีอะไรคะสีดำ
ข้างล่างจะเป็นน้ำตาลเทาดำค่ะ
นี้ลงสีน้ำตาลเทาดำใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนแอบตื่นเต้นนิดนึงเดี๋ยวไปล้างหัวกันนะคะ ว่าสีออกมาจะเป็นยังไง ก็ ล้างหัวแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป่าผมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงบาลายานะคะ เพื่อลงสีม่วงนะคะ ทุกคน ตื่นเต้น ตอนนี้กำลังลงสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู หลังจากที่เป่าผมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สีผมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนปังปะ ปังอยู่นะแม่ ถ้าใครอยากทำผมนะคะ แนะนำร้าน Princess Salon นะทุกคนอยู่ใกล้กับร้านผัดหมี่โคราชอินดี้สิทธิ์แม่แต๋วนะทุกคนใครอยู่โคราชรีบมาเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็อยากสวย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอิญด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย